ครับและราชาแบ็คโฮครับเข้ามาหนึ่งรายการครับโคมัสสุ พี ซี นะครับ สิบขีดสามนะครับคันนี้ขนาด สอง ตันนะครับ สอง ตันนะครับเป็นแท็กเหล็กนะครับ sprocket สวยนะครับพ่นกันสนิมนะครับด้วยสีโจตันอย่างดีให้นะครับบูมาไม่มีร้าวเลยนะครับสวยมากครับคันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุ้มมากครับเดี๋ยวมาดูเครื่องครับได้เครื่องเป็นเครื่องโคมัสสุนะครับเครื่องโคมัสสุนะครับสามสูบนะครับเครื่องเหลืองนะครับสวยครับปั๊มแห้งมากนะครับปั๊มใหญ่ด้วยนะครับนี่ครับ body เหล็กทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับคุ้มๆนะครับหนึ่งแสนนะครับเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้แท็กเหล็กด้วยนะครับแล้วที่สำคัญเป็นโคมัสสุนะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับไม่เคยใช้งานในไทยชั่วโมงนะครับอยู่ที่ สามพัน นะครับสี่ร้อยชั่วโมงนะครับนะครับเกจความร้อนใช้ได้นะครับนี่ ใครใครเอาเดี๋ยวผมติดไฟข้างหน้าให้ด้วยนะครับนี่ครับตัวเดินเดินดีครับอันนี้อยู่ที่รอบเดินเบาเนาะนี่ครับแล้วคันนี้สามารถสวิงสวิงคอได้ด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่เหมาะสำหรับมือใหม่มากเลยครับหรือขุดประปานี่ครับเหมาะมากครับเนี่ย ใช้ในสวนนี่ครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทคุ้มๆครับ รถโคมัสสุนี่คือแบรนด์อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เรื่องรถขุดเนี่ยครับ เขาเป็นรถที่ขุดแรงนะครับสู้ดินแข็งนะครับเนี่ยครับอันนี้อยู่ที่รอบเดินเบานะครับบิดตัวนี้ไม่มีดับเลยนะครับ นะครับเครื่องปั๊มดีแน่นอนนะครับเนี่ยครับ ยังไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะครับเดี๋ยวลองเร่งเครื่องดูหน่อยนะครับ นะครับ นะครับนี่ครับ นี่ ขนาดเป็นรุ่นที่ไม่ใหม่นะครับแต่ก็คือเดินแรงมากนะครับเนี่ย นะครับเดินแรงนะครับนี่ครับยกตัวลอยสบายนะครับ นะครับ นี่ครับ ออปชั่นใช้ได้ครับดีครับ ลองขับให้ดูครับ นี่ มีความไวด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยความไวไม่น่าเกลียดเลยนะครับเนี่ยครับ สู้ดินแข็งแน่นอนครับแล้วก็คือสำคัญคือซ่อมง่ายดูแลง่ายอะไรหาง่ายครับระบบไม่ซับซ้อนเลยครับเนี่ย คือลูกค้าเอาไปก็คือจอดตากแดดตากฝนได้เลยนะครับไม่ต้องทำโรงจอดให้เขานะครับ ไม่มีไฟฟ้าครับนะครับ control ลูกหมากขับง่ายมากครับเนี่ยเบาๆมือเลยนะครับ นี่ครับ ขับเพลินๆครับ control ขับง่ายมากครับคันนี้ ครับ นะครับยกได้สูงพอสมควรนะครับนี่ครับ ยกได้สูงครับน่าจะมีหกเมตรได้ครับเนี่ย นะครับ ครับ นะครับโหยกตัวแรงมากครับไวมากครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าดินจะแตกไม่แตกนะครับปูนนี่แตกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ครับ ไม่ต้องรีวิวเยอะครับเครื่องปั๊มสวยครับอยู่ไม่นานแน่นอนครับคันนี้นะครับอยู่ไม่นานแน่นอนครับ นะครับแล้วรูปทรงสวยครับทำสีแล้วสวยมาก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับรีบมาก่อนไปนะครับขอบคุณครับ